สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก Chob Share ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ครูไผ่ทักษะชีวิตก็จะมาบอกเล่า ในเรื่องของเมื่อความตายมาเยือนนะคะ เราได้ทำมาแล้ว2พอดแคสต์นะคะ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับการเจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งนะคะ แล้วก็การเสียชีวิตเนี่ยของลูกชายนะคะ ซึ่งเป็นลูกของสามีของดิฉันนะคะ ในเรื่องที่เกี่ยวกับเมื่อความตายมาเยือนพอดแคสต์ที่ 3 นี้นะคะ เราจะบอกเล่าในเรื่องที่เกี่ยวกับตอนที่ลูกชายนั้นไปอยู่ที่ Madisonville Health and Rehabilitation นะคะ ก็คือเป็น Rehab หรือว่าเป็นสถานพักฟื้นนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะเป็น Nursing Home ชื่อว่า Madisonville Madisonville นี้ก็เป็นชื่อเมืองนะคะ อยู่ในรัฐ เคนตักกี้นะคะเมืองนี้ก็อยู่ห่างออกไปจาก Hopkinsville ซึ่งเป็น ที่ที่เขาอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะ เขาอยู่ที่โรงพยาบาลก็คือเจนนี่สจวต หลังจากที่หมอเห็นว่าไม่สามารถทำอะไรกับเขาได้แล้ว โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะคะ โรงพยาบาลก็จะ ให้คนไข้ออกไปอยู่ใน nursing home หรือ rehab พวกนี้นะคะ เพราะว่า เขาไม่ต้องการให้มี สถิติการตายในโรงพยาบาลของเขานะคะ อันนี้ก็ลุงแกเล่าให้ฟังนะคะ ว่ามันจะเป็นแบบนี้ ก็คือทำอะไรไม่ได้แล้วก็ให้ออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นทางโรงพยาบาลก็บอกกับเราว่าจะส่งเขาไปอยู่ที่ Madisonville นี้นะคะ หลังจากที่เคยส่งไปอยู่ ที่ Bradford High ไปแล้วนะคะ ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ Bradford High นี้ดิฉันก็เล่าให้คุณ ผู้ชมผู้ฟังฟังแล้วนะคะว่ามันมีการ โยนข้าวของที่เป็นของใช้แล้วก็กระเป๋าเงินของลูกเนี่ย ไปนะคะแล้วก็เราก็ได้ไปติดต่อกับทางตำรวจ แต่ตำรวจก็บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ เพราะฉะนั้นก็เอาความผิดเขาไม่ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งน่าเศร้ามากนะคะก็คือเจ็บป่วย แล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าถูกขโมยของไปหรือว่าจริงๆแล้วก็คือทิ้งไปโดยไม่รู้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นของของเขานะคะไม่ ทาง rehab หรือว่าทาง nursing home ไม่ควรจะทิ้งไปนะฮะ สำหรับที่ Madisonville นี้ มีเรื่องที่ร้ายแรงกว่านั้นอีกนะฮะมีเรื่องที่น่าเศร้าใจมากกว่านั้น ซึ่งเกิดขึ้นกับเราสองคนนะฮะซึ่งเป็นพ่อแม่ของเขาเนี่ย ก็คือเมื่อเขาถูกส่งไปอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยมันเหมือนกับเป็น วาระสุดท้ายของเขาแล้ว
ตอนแรกนี้ทางโรงพยาบาลก็บอกกับเรานะคะว่า ทางโรงพยาบาลเนี่ยมีข้อจำกัดในเรื่องของการให้เยี่ยมนะคะเขาถูกส่งไปอยู่ที่ชั้นซึ่งเหมือนกับว่ามีเป็น ชั้นที่มีการดูแลเป็นพิเศษ แล้วก็มาบอกเราว่ามันเป็นชั้นที่มีผู้ป่วยโควิดแต่จริงๆแล้วตอนนี้ไม่มีหรอกนะฮะตอนแรกเราก็งงว่าเอ๊ะถ้ามีผู้ป่วยโควิดแล้วทำไมให้ลูกเราซึ่งเป็นมะเร็งร่างกายอ่อนแอมากเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นนะฮะแต่ความจริงแล้วหลังจากที่เราไปดูที่ชั้นนี้แล้วคือได้มีโอกาสไปเยี่ยมลูกเนี่ยนะคะก็พบว่าชั้นนี้ก็คือเหมือนกับชั้นซึ่งเขาเอาเก็บเอาไว้สำหรับคนไข้ซึ่งทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะก็คือไปรออยู่ตรงนั้นก่อนที่จะส่งไปที่ nursing home ซึ่ง nursing home เมื่อเขาส่งไปเนี่ยนะคะเขาให้เหตุผลกับเราว่าเราจะได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดได้อยู่ได้มีโอกาสเยี่ยมลูกมากขึ้นนะคะแต่ความเป็นจริงแล้วสำหรับ Madisonville อันนี้ก็คือไม่จริงเลยนะคะเมื่อลูกเข้าไปอยู่ใน nursing home แห่งนี้นะคะหรือ rehab แห่งนี้เนี่ยเราก็พบว่ามันมีความ แปลกหรือว่ามีความไม่เสถียรนะคะในการที่จะให้ข้อมูลเราแต่ละวันนะคะวันแรกที่เขาส่งตัวลูกไปอยู่ที่นี่เราก็ตามไปนะคะว่า เราจะได้พบลูกไหมนะคะปรากฏว่าเวลาเราพูดกับเขาเขาพูดว่าได้พบนะคะแต่พอเวลาเราไปถึงที่ rehab นี้จริงๆแล้วนะคะเขาไม่ให้เราพบนะคะไม่ให้เราพบแล้วก็บอกกับเราอีกว่า พรุ่งนี้นะคะเขาจะโทรมาบอกเราว่าเราจะได้พบเมื่อไหร่เขาจะทำการบลุกเวลาให้เรานะคะเราก็บอกว่า ก็ไม่เป็นไรนะวันนี้ไม่ได้พบพรุ่งนี้ก็จะได้พบนะคะแต่ปรากฏว่าในวันรุ่งขึ้น นะคะ ก็กลายเป็นว่าเขาโทรศัพท์มาหาเราอีกนะคะว่า ตอนนี้ วิธีการในการเข้าพบจะต้อง ทำ appointment ก็คือจะต้องทำการนัดหมายนะคะเราก็บอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเรานัดเลยนะคะ หลังจากพูดกันได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงตรงนี้นะคะ วางสายไปแล้วเขาก็โทรกลับมาอีกบอกว่าไม่ต้องแล้วตอนนี้เนี่ยสามารถจะมาเข้าพบได้แล้วนะคะคือลักษณะการพูดของเขาเหมือนกับว่าลูกเรานั้นอยู่ในช่วงวาระสุดท้ายนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะอนุญาตให้เราเนี่ยพบลูกนะเราก็บอก ถ้ายังไงเราก็บอกเขาไว้แล้วว่าเดี๋ยวประมาณบ่าย 2 โมงเนี่ยเราจะไปพบลูกนะคะหลังจากที่เราเนี่ยขับรถวนไปวนมาเพื่อที่จะ จัดการในเรื่องการเผาศพลูกนะคะก็คือของฝรั่งเนี่ยเราต้องไปจองที่นะคะหรือว่าไปทำรายการไว้ก่อนนะคะแล้วก็ไปหาซื้อที่ดินสำหรับฝังเขานะคะเพราะว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะ เขาบอกเราไว้ว่าเมื่อเขาเสียชีวิตไปเขาต้องการให้เราเผาแล้วก็ไม่ต้องมีทำอะไรมากมายนะคะ แล้วก็อาจจะฝังหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคือเขาก็ไม่สนใจในเรื่องนี้เราก็คือพยายามอย่างดีที่สุดที่จะทำในลักษณะที่เรารู้นะคะว่าตอนนี้เขายังไม่ตายแต่ว่าโอกาสที่เขาจะรอดเนี่ยมีน้อยมากนะคะ เพราะว่าลักษณะการเข้าไปอยู่ในรีแฮบครั้งนี้หรือสถานพักฟื้นตรงนี้เนี่ยมันเหมือนไม่ใช่เป็นสถานพักฟื้นเพื่อที่จะออกมานะคะเพราะว่าเขาเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่า hospice ก็คือ คำว่า hospice นี่ของฝรั่งเนี่ยนะคะก็คือวาระสุดท้ายแล้วล่ะนะคะคือคนไข้ซึ่งไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้นานนะคะ แล้วก็เข้าไปอยู่ในสถานพยาบาลแบบนี้ก็จะมี พยาบาลเฉพาะนะคะมาดูแล ส่วนใหญ่แล้วก็คือให้ในเรื่องของ ยาเพื่อให้เขาเนี่ยสงบสติอารมณ์นะคะ แต่วันรุ่งขึ้นนะคะพอเวลาเราติดต่อกับเขาแล้วเนี่ยทาง เนอร์เซอรี่เนี่ยนะคะหรือว่าทาง rehab เนี่ยเขาบอกให้เราไปปรากฏว่าเราก็ไป นะคะพอเราไปถึงเนี่ย มันกลายเป็นว่า เราเข้าไปได้นะคะตอนที่เราเข้าไปเนี่ยที่จริงแล้วเราก็รู้นะคะว่าก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ยเมื่อวานนี้นะคะเขาบอกว่าการจะเข้าไปนี้จะต้องใส่ชุดนะชุดกาวนะคะจะต้องใส่ถุงมือก็คือเพื่อป้องกันโควิดนะคะ ปรากฏว่าพอเวลาคนที่มารับหน้าเราแล้วอนุญาตให้เราเข้าไปก็มีแต่ตรวจเช็คอุณหภูมิเท่านั้นนะคะก็ผ่านเราก็ลงชื่อเข้าเยี่ยมนะคะเพราะว่าเขาต้องการว่าเป็นใครมาจากไหนแล้วก็มีไข้มีอะไรหรือว่ามีการติดต่อเชื่อมโยงกับคนเป็นโควิดไหมอะไรเงี้ยนะคะแล้วคนพยาบาลคนนั้นหรือเจ้าหน้าที่คนนั้นก็พาเราเดินไปนะคะไปเรียกว่าเดินไปไกลมากเลยจนกระทั่งไปถึงห้องที่ลูกเราอยู่นะคะเขาก็นอนอยู่แล้วก็เรารู้เลยแหละนะคะว่า เขาไม่ได้สติละนะคะก็คือหายใจ ใช้ออกซิเจนแล้วก็มีการหายใจก็ลำบากตอนนั้นที่เราไปถึงเนี่ยเราก็เจอกับพยาบาลที่มาจาก องค์กรที่เรียกว่า Hospice ก็คือคนที่ดูแลเขาเหมือนกับว่าเป็นคนที่ ทำงานอยู่กับผู้ป่วยที่กำลังจะตายแล้วก็ในที่สุดก็ตายไปเนี่ยนะคะเขาก็บอกเล่ากับเราว่า อาการเนี่ยใกล้แล้วนะฮะต้องทำใจนะฮะเพราะว่า ลักษณะก็คือเขาไม่ฉี่แล้วนะฮะก็คือไม่ปัสสาวะแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นไตเนี่ยซึ่งเรารู้มาจากโรงพยาบาลแล้วล่ะว่า ลักษณะของปอดตับไตของเขาเนี่ยชัดดาวนะฮะเรียกว่ามากขึ้นทุกทีทุกทีจนในที่สุดแล้วก็พบว่าเขาไม่ฉี่ไม่อะไรเลยเพราะฉะนั้นก็คือไตเริ่มที่จะไม่ทำงานแล้วนะฮะเราก็โอเคฟังแล้วในขณะที่เราอยู่ในห้องลูกได้5นาทีนะฮะ ก็มีคนเป็นเจ้าหน้าที่ นำเสื้อกาวมาให้เราโดยที่ เข้ามาแล้วก็มาต่อว่าเราว่าทำไมไม่ใส่เสื้อกาวทำไมไม่ใส่ถุงมือเราก็เลยบอกไปว่าอ้าวก็คนที่พาเรามาไม่ได้บอกให้เราใส่อะไรเลยแล้วไม่มีอะไรให้เราใส่เลยอยู่ๆก็พาเราเดินเข้ามา พยาบาลกลุ่มนั้นก็โมโหอีกนะคะเราก็เอาใส่เราก็ใส่ชุดใส่อะไร แล้วก็คือบอกเขาว่าอันนี้ก็คือเราไม่รู้เพราะว่าในเมื่อคนที่พาเราเข้ามาไม่ได้บอกเราไม่ได้เตรียมอะไรให้เราใส่เพราะฉะนั้นพาเราเดินมาถึงห้องคนไข้เราจะไปรู้อะไรนะคะเพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าของสถานที่นะคะ แล้วเราก็เห็นว่า ตรงนี้เนี่ยทำไมถึงต้องมาต่อว่าเรานะคะเขาก็คือต่อว่าเรามากว่า ไม่เหมือนกับว่าไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยเข้ามาโดยที่ไม่ได้ใส่ชุดเราก็เถียงกับเขาว่ามันไม่ใช่เรื่องของเรา มันไม่ใช่ความผิดของเรา คนของคุณต่างหากที่ไม่ได้บอกเราและไม่มีชุดให้เราเพื่อที่จะใส่นะคะ หลังจากนั้นอีกสัก แป๊บเดียวนะคะก็มีพยาบาลอีกกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามานะคะแล้วก็มาไล่เราออกไปจาก rehab นี้นะคะมาส่งเสียงดังเลยแล้วก็บอกว่ามาทำไมเนี่ยวันนี้มาทำไม บอกแล้วว่าไม่ต้องมาเยี่ยมเราก็งงมากเลยว่าเอ๊ะเรานัดไว้แล้วนะคะว่าเราจะมาเยี่ยมวันนี้นะคะแล้วนี่เรามาแค่5นาทีเท่านั้นทำไมถึงพูดจาอย่างนี้แล้วก็พูดจาไม่ดีกับเรานะคะลุงแกก็โกรธมากเลยบอกว่าพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงแล้วก็กลุ่มพยาบาลพวกนั้นก็บอกเราว่าซึ่งความจริงพยาบาลพวกนั้นเนี่ยก็คือมีทั้ง head nurse เลยนะคะก็คือเป็นหัวหน้าพยาบาลเป็น director บ้าบอคอแตกอะไรนี่แหละ พวกนั้นเขาก็พูดบอกว่ามาเยี่ยมไม่ได้หรอกวันนี้เพราะว่าให้เยี่ยมได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น เราก็งงว่าแปลว่าอะไรเยี่ยมแค่ครั้งเดียวเขาบอกว่าอ้าว ก็เมื่อเช้าเนี้ยก่อนหน้านี้แม่ของคนไข้มาเยี่ยมไปแล้วเราก็งงมากเลยว่าอ้าว เรานัดไว้แล้วว่าเราจะมาเยี่ยมนะคะแต่เขาอนุญาตให้แม่ของลูกเนี่ยมาเยี่ยมเราก็ไม่ว่านะแต่ทำไมจึงมาตัดสิทธิ์ของเราซึ่งเราเนี่ย ได้บุ๊กไว้แล้วนะคะเราได้ทำการนัดหมายไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะเขาก็ไม่ฟังอีลาค่ายลมนะคะพอเราพูดจะอธิบายกับเขาว่าคุณทำอย่างนี้ได้ยังไงในเมื่อเราเนี่ยนัดคุณแล้วนะคะบอกกับคุณคุณโทรมาเราก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวตอนบ่าย 2:30เนี่ยเราจะมาแต่คุณอนุญาตให้คนก่อนหน้านี้เข้าพบแล้วก็มาตัดสิทธิ์ของเราในการเข้าพบ เขาก็โมโหใหญ่เลยแล้วก็ไล่เรานะคะไล่ชนิดฝรั่งพูดออกมา get out get out get out พูดลักษณะนี้เลยนะคะดังไปทั้งเรียกว่าใน rehab นั้น นะคะลุงแกก็ไม่ยอมนะคะว่า ทำไมมาแสดงอาการก้าวร้าวหรือมาแสดงอาการหยาบคายกับแกนะคะ ปรากฏว่า ในขณะที่เราคุยเพื่อที่จะหาข้อมูลกันอยู่แล้วเราก็ต้องเถียงถูกไหมคะเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในลักษณะที่ว่าเราจะรับฟังเฉยๆแล้วก็ยอมโดยดุษฎี คนพวกนี้ก็ ไล่เราให้ออกทางประตูหลังนะคะแม้กระทั่งจะเดินกลับไปตรงประตูที่รถเราจอดก็ไม่ได้นะคะไล่เราให้ออกไปทางประตูหลัง แล้วก็บอกกับเราว่า ไม่ให้หรอกไม่ให้เยี่ยม วันนี้กลับไปได้แล้ว เดี๋ยวจะดูอีกทีว่าจะให้เยี่ยมเมื่อไหร่ก็ตอนที่เขาใกล้ๆจะเสียนั่นแหละ โอ้เราก็บอกว่า มีอย่างนี้ด้วยเหรอนะคะก็คือไม่ให้เราเยี่ยมแล้วก็บอกว่าให้เขาใกล้เสียก่อนแล้วค่อยมาเยี่ยม มันเป็นคำพูดที่หยาบคายมันเป็นคำพูดที่ไร้เหตุผลอย่างมากมายนะคะเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้เราก็กลับออกมานะแล้วก็ขับรถประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะครึ่งชั่วโมงกว่ากลับมาที่เมืองฮอปกินวิลล์ พอเรากลับมาถึง ทาง rehab ก็โทรมาบอกว่าลูกเราเสียชีวิตแล้ว หลังจากที่ลุงซึ่งได้รับโทรศัพท์แล้วก็วางหูลงแกก็ร้องไห้ใหญ่เลยนะคะเราก็พยายามปลอบแกว่าลูกไปสบายแล้วนะแต่จริงๆแล้วใจเราก็โกรธมากเลยว่าเอ๊ะทำไมไอ้เจ้าสถานพักฟื้นหรือไอ้เนอร์เซอรี่แห่งนี้มันช่างก้าวร้าวแล้วก็ทำร้ายจิตใจเรามากมายนะคะพูดเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่เหมือนพระเจ้ารู้ว่าคนเนี่ยยังไม่ตายหรอกนะคะตอนที่เขาพูดเหมือนกับเขาจะพูดว่าไม่ต้องหรอกนะเดี๋ยวเวลาเขาใกล้ตายกว่านี้แล้วก็ค่อย มาเยี่ยม จะอนุญาตนะคะแต่วันนี้ให้กลับไปก่อนนะคะเราก็เรียกว่าพอเขาโทรมาบอกว่าลูกเสียชีวิตเรามีความรู้สึกว่าโอ้ วันนี้นะ เรามีโอกาสได้เจอหน้าลูก5 นาทีนะคะก่อนที่ไอ้กลุ่มคนพวกนี้จะไล่เราออกมาจากสถานที่นั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นับว่าเป็นเรื่องเศร้านะคะ ในภาวะนี้ของครอบครัวเราก็คือเราตั้งใจว่าจะอยู่กับลูกนานที่สุดแล้วก็อย่างน้อยเขาไม่รู้ตัวแต่ว่าเราก็ได้สัมผัสด้วยความรักใคร่แล้วก็ห่วงใยเขาแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะความเสียใจที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มากมายเหลือเกินแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม คนที่มาทำหน้าที่ทางด้านสุขภาพนะคะมาดูแลคนป่วยแล้วก็ มาติดต่อหรือมาพูดคุยกับ พ่อแม่นะคะหรือว่าผู้ปกครองของผู้ป่วยเนี่ยนะคะหรือว่าครอบครัวทำไมจึงมีความก้าวร้าวหรือว่าหยาบคายไม่มีความเมตตานะคะไร้ความเมตตาโดยสมบูรณ์เลยเนี่ยนะคะเรางงมากเลยกับเหตุการณ์นี้เรื่องที่เล่านี้ก็อยากจะให้พวกเราซึ่ง อาจจะมีคนในครอบครัวที่เจ็บป่วยแล้วก็จำเป็นจะต้องไปอยู่ในสถานพยาบาลนะคะสถานพักฟื้นหรือว่าเนอร์เซอรี่นะคะไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไหนก็ตามหรือแม้อยู่ในประเทศไทยซึ่งอาจจะมีสถานพักฟื้นพวกนี้อยู่ก็อยากจะให้ความสนใจนะคะว่าเราจะต้องดูแลหรือว่าจะต้องให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวเนี่ยมากนะคะแม้ว่าเราจะต้องต่อสู้กับไอ้ความ ร้ายกาจของคนทำงานพวกนี้ซึ่งเหมือนกับเขาเป็นคนที่ไม่มีจิตใจนะคะเขาก็ทำงานไปแล้วก็ไม่ได้สนใจว่าใครจะสูญเสียอะไรอย่างไรเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็บอกเล่าให้ฟังแล้วถ้าใครอยู่ในสหรัฐอเมริกามีโอกาสก็ลองดูนะคะอาจจะมีแชร์ความคิดกันว่าใครเคยมีประสบการณ์อะไรพวกนี้มาแล้วบ้างก็ขอขอบคุณค่ะ
หวังว่าเรื่องที่นำเสนอนี้นะคะคงจะให้ประโยชน์แก่ เพื่อนๆนะคะที่มีความสนใจบ้างพอสมควรนะคะอย่างน้อยเราก็จะได้ รู้ว่าในโลกปัจจุบันนี้ไม่ใช่ทุกอย่างจะสวยหรูนะคะไปเสมอไปเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราตั้งสติให้ดีแล้วก็ทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ติดตามและ Subscribe นะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะรักษาสุขภาพนะคะ